ขาหมูก็จะประมาณนี้ ต้มวันนี้ขายพรุ่งนี้เช้า เนี่ยหนูไปขายเนี่ยลูกเนี่ยกำลังสวยๆที่เนี่ยลูก
ไก่ป้าขายวันละสิบกว่ากิโล
ก็อยากจะชวนคุณมาเที่ยวกันที่บ้านของฉันนั้นบางสะพาน มีเรื่องเล่ามานานบางสะพานเมืองนพคุณ จากคนไทยคนฝรั่งสนุกกันจังเมื่อได้มายน ไม่ว่าจะเดินไปทุกแห่งหนก็เจอแต่คนที่มีน้ำใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบางสะพาน Channel ด้วยนะครับ วันนี้แอดมินอยู่กันที่ตลาดบางสะพานนะครับ วันนี้ แอดมินจะพานะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มากินข้าวกันนะ ที่ร้านนี้นะครับ มีทั้งข้าวหมูแดง ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่นะครับ เป็นร้านที่อร่อยสุดๆเลยครับ ร้านนี้นะครับ เปิดมานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วฮะ เป็นร้านที่เก่าเลยครับ ก็โดยป้าจิ๋มนะครับ เจ้าของร้านนะครับ เป็นผู้ที่มีความชำนาญนะครับ ในเรื่องของข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวมันไก่นะครับ เป็นร้านที่นะครับสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้เรามาชมกันนะครับ มาอัปเดตเผื่อเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวกันที่แหล่งท่องเที่ยวบางสะพานนะครับ ยังไงก็แวะกันที่นี่เลยนะครับ ตรงหอนาฬิกานะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามหอนาฬิกาเลยนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ร้านป้าจิ๋มก็เปิดบริการกันแต่แต่เช้าตรู่เลยนะครับ ตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ ก็จะมีคุณหนูคุณน้องนักเรียนนะครับ ก็ไปรับประทานนะฮะ ผู้ที่ใช้แรงงานนะครับ ก็ไปรับประทานกันนะ เยอะเลยนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้คุยกับคุณลุงป้านะครับ เจ้าของกิจการก็บอกว่าเริ่มนะครับ เตรียมของกันตั้งแต่ตีสามตีสี่เลยนะครับ เพื่อที่จะรองรับนะครับลูกค้านะครับ รองรับลูกค้านะครับ ที่จะมาใช้บริการที่ร้านแห่งนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาหรือมาเที่ยวทะเลนะ ที่บางสะพานใหญ่นะครับ ก็แวะนะครับ ทานอาหารอร่อยอร่อยนะครับ อยู่ตรงข้ามหอนาฬิกาบางสะพานหาง่ายเลยนะครับ นะครับ มีร้านแบบบ้านๆแต่รสชาตินะครับ ติดดาวทีเดียวนะครับที่ร้านป้าจิ๋มแห่งนี้นะครับ
ป้าจิ๋มข้าวมันไก่ค่ะเอ่อตั้งแต่ปีแปดค่ะสิบกว่าปีข้าวอะไรลูกสั่งได้
เราไรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้าวหมูกรอบนะคะเอาอ้วนตักข้าวหมูกรอบลูก นี่ อ่า ข้าวมันไก่หนึ่งกล่องอันนี้ข้าวอ้าวไอแมมปิด อันนี้ข้าวมันไก่ใช่ไหมคะเอากี่ห่อคะห่อเดียว เอานี่แหละ ขายก่อน เนี่ยแมม เอาอะไรเนาะ อ่าตักข้าวหมูกรอบมาลูก หมูกรอบหนึ่งมันไก่หนึ่ง เอากี่ หมูกรอบหนึ่งมันไก่หนึ่ง ค่ะหมูกรอบไม่สามค่ะ สองห่อนี่ร้อยหนึ่งอยู่ข้างหน้า มาทอนให้ อันนี้ร้อยพอดีค่ะ กรอบธรรมดาสามห่อ เอามีข้าวขาหมูกี่ห่อนะ ส่งมาได้เสร็จแล้วมารับหมูกรอบไปอีกสามห่อ สามห่อนี่เจ้าเดียว เอาอ้วนรับไปขาหมู อันนี้ข้าวหมูแดงที่อ้วนมาตรงนี้นะ ห่อ
เนี่ยใส่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำร้อน
เวลาทำให้มันสุก แต่ตอนนี้หมูก็ ย่างแล้วก็เอามาทอด
ว่าอร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะพี่จะลงกำลังมากเลย ปีนะ อันนี้นะของป้ามาก่อนเนี่ย ค่ะเขามายืนนะเขาก็ไปนั่งนั่งเสร็จแล้วก็ถ่าย
โอ้แม่ข้าวหมูแดงแม่ข้าวหมูแดงน้องจาง
ข้าวหมูแดงหนึ่งจาน
เออ
นี่ข้าวทอด มีทุกเมนูเลยพี่อ้วนนี่เอาหนังค่ะ
ใส่ครบก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ข้าวมันไก่จานนะคะ ขาหมูก็จะประมาณนี้ คือต้มวันนี้ขายพรุ่งนี้เช้า กรอบกรอบมากไก่ที่อ่ะ เดี๋ยวป้าเอาไก่มาสุก เนี่ยลูกถ่ายเนี่ยลูกเนี่ยกำลังสวยๆเนี่ยลูกโอเค ใช่ ไก่ป้าขายวันละสิบกว่ากิโล ทอดด้วยก็ลูกยี่สิบโล แต่ป้าขายมานานแล้วตอนนี้ขายอยู่ก็วันยังไม่กี่ตังค์หรอกตอนนี้ก็ขายเพิ่มขึ้นมาก็พอเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะไปทำอะไรที่ไหนเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าพลาดนะครับ กดติดตามกุ้งบางสะพานด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ